ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้กากเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอิซูซุเคบี43ปี2026ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอิซูซุเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้เริ่มต้นด้วยชื่อเคบี43 ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะ Isuzu Thumpo Faster รุ่นคลาสสิกในยุค1980ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกรง่งทนทานและแข็งแกรง่งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับองค์การยานยนต์ k b 4 3เปิดตัวในช่วงต้นยุค1980โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของ Isuzu ให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี1983ถึ1988รถยน,นยเล่าี้วยแป็นรถทา่เรียนง่ายแข็งแารง่ง และเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอยที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ KB43 ปี2026คือทายาทแห่งจิตวิญญาณถือกำเนิดจาก DNA ยุค80แต่ถูกปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาดภายในฝากระโปรงเราพลิกเรื่องราวสู่อนาคต ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max e v p ี2 0 2 6ตัวจริงลองดึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า2ชุดชุดหนึ่งด้านหน้า43กิโลวัตต์58แรงมา้าและอีกชุดด้านหลัง9 7กิโลวัตต์130แรงมา้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงมา้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตรมันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลทม์เงียบแต่ทรงพลังระยะทางวิ่งได้ประมาณ260กิโลเมตร 163ไมลต์ตามมาตรฐาน WTP ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตันลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 43 Style Retro ที่แข็งแกร่งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงยังคงรักษาระยะาจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิอย่างขนาดใหญ่ และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรทบุรุษของมันแต่แน่นอนว่านี่คือปี2026เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลเซชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลเซในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบคไลท์และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80 ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอลจุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉินที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอรดนั่งคนขับแบบถุงลมและฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ภายใน k b 4 3ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบางโคนที่แข็งแรงจากประตูท้ายพร้อมที่จับตรงตาง